พามาเจาะราคา TOYOTA HILUX TRAVO ตัวใหม่ล่าสุดของค่าย TOYOTA เปิดราคาแบบนี้ตลาดไม่แตกให้มันรู้ไป รุ่นไหนขายเท่าไหร่บ้างไปดูกัน ซีร่าลูกหมากคุณภาพสูงเพื่อทุกสภาพการขับขี่ ลูกหมากซีร่าชัวร์กว่าทุกเส้นทาง มีจำหน่ายในร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วไป สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของราคานะครับ วันนี้มีตัวใหม่ล่าสุดเปิดตัวออกมานะครับ TOYOTA HILUX TRAVO นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นกระบะเทพอยู่แล้วของทางฝั่งของ TOYOTA นะครับก็คือกระบะ Hilux นั่นเอง วันนี้เขาเปิดใหม่ล่าสุดนะฮะใช้ชื่อว่า TRAVO พร้อมราคาออกมานะครับซึ่งต้องขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับราคาเนี่ยบางรุ่นนะฮะปรับราคาขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ออปชันนี่มาบานเบอะเลยนะครับแต่ก็มีบางรุ่นนะฮะที่ราคาขายถูกกว่าราคาตัวเดิม เหลือเชื่อจริงนะครับต้องบอกว่าทางด้านของ TOYOTA ขายราคานี้ตลาดไม่แตกให้มันรู้ไปสิครับพามาไล่เรียงให้ฟังแต่ละรุ่นเลยแล้วกันนะครับพามาเริ่มต้นดูจากเบื้องต้นนะฮะ TOYOTA HILUX เนี่ยเขาเปิดตัวใหม่ออกมานะฮะกันเรสซิ่งขออนุญาตแบ่งเอาไว้อยู่ 4 กลุ่มหลักๆนะครับตัวนี้จะชื่อว่า TOYOTA HILUX TRAVO นะครับประกอบในไทยเพื่อนไหมครับเป็นรุ่นที่ผลิตในประเทศไทยออกแบบที่ประเทศไทยส่งขายทั่วโลก หรือว่าเรียกตามภาษาฝรั่งก็ได้นะฮะ TRAVO Made in Thailand สุดยอดเลยนะครับพามาเริ่มต้นดูจากกลุ่มแรกนะครับก็คือ TOYOTA HILUX TRAVO ตัวนี้นะฮะจะเป็นตัว Preruner เพื่อนไหมครับตัว Preruner นี่หมายความว่าเป็นรถยกสูงขับเคลื่อน2ล้อหลังนะฮะเขาจะแบ่งไว้2ตัวหลักๆเลยก็คือตัวที่เป็นตัวแคปนะครับกับตัวที่เป็น4ประตูนะครับตัวนี้ Preruner เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ขายดีอันดับต้นๆในตลาดประเทศไทยเราอยู่แล้วนะครับเปิดราคามาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับคือต้องขออนุญาตใช้คำแบบนี้จริงๆเพราะว่าเพิ่มขึ้นไม่เยอะนะครับราคาน่าสนใจมากๆมาเริ่มต้นดูจากตัวแรกนะฮะตัว Smart Cab เนี่ยเขาเปิดออกมาถึง4รุ่นนะครับราคาถือว่าดีทั้งหมดตัว Smart Cab หมายความว่าเป็นกระบะแคปยกสูงขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับเริ่มต้นจากที่ตัว Preruner 2.8 Smart ราคาจะอยู่ที่ 789,000 บาทเท่านั้นทุกท่านสำหรับเกียร์ธรรมดานะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Smart เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้อยู่ที่ 839,000 บาทโอ้โหราคาดีเหลือเชื่อนะครับแทบจะไม่แตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่และนี่มาดูตัวท็อปสูงสุดนะฮะสำหรับตัวยกสูง Preruner Cab 2.8 นะครับราคาตัวที่เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะอยู่ที่ 859,000 บาทและก็ตัวทางด้านของตัวพรีเมียมเป็นเกียร์ออโต้อยู่ที่ 99,000 บาทนะครับซึ่งตัวนี้ขายดีมากๆแน่นอนนะฮะ Smart Cab Preruner ราคาแทบจะไม่ต่างจากเดิม แต่สเปคเนี่ยนะฮะเพียบเลยต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะฮะขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับมีดิสเบรก4ล้อใช่ไหมครับมีทั้งด้านของตัวเบรกมือไฟฟ้าที่หลายท่านรออยู่ แล้วก็มีทางด้านของตัวเทคโนโลยีอีกเพียบเลยนะครับเดี๋ยวผมไปเจอคันจริงก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูตัว Preruner ตัว 4 ประตู อันนี้ขายดีสุดๆ แน่นอนนะครับตัว Preruner 4 ประตูมา 4 รุ่นเหมือนกันเข้าใจไหมครับ4รุ่นเหมือนกันโหดสุดๆเหมือนกันนะครับพามาเริ่มต้นดูจาก Smart ก่อนนะฮะตัว Preruner 2.8 Smart เนี่ยตัวที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับอยู่ที่ 895,000 บาท ส่วนตัว Smart ตัวที่เป็นเกียร์ออโต้นะฮะอยู่ที่ 945,000 บาท แล้วก็มาดูตัวพรีเมียมนะฮะตัวท็อปสูงสุดของตัว Preruner เป็น 2.8 เกียร์ธรรมดานะครับราคาที่ 949,000 บาท แล้วก็ตัวพรีเมียมนะฮะตัวที่เป็นเกียร์ออโต้อยู่ที่ 999,000 บาท ก็คือขออนุญาตสรุปแบบนี้นะครับตัวที่เป็น Preruner เนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ 789,000 บาท ซึ่งราคาใกล้เคียงกับตัวเดิมมากนะครับส่วนตัวที่เป็น 4 ประตูนะฮะราคาไม่ข้าม 900,000 เหมือนกันนะครับเริ่มต้นที่ 895,000 บาทนะครับส่วนแพงที่สุดก็อยู่ที่ 999,000 บาท ตัว Preruner ไม่ข้ามล้านนะครับราคาดีเหลือเชื่อเลยนะครับนี่คือกลุ่มแรกนะครับตัว Preruner แล้วก็มาดูกลุ่มถัดมานะฮะก็คือกลุ่ม 4 wheel drive นะครับหรือว่าเรียกตามภาษาบ้านๆนะครับขับเคลื่อน 4 ล้อนี่แหละครับทางด้านของ TOYOTA เปลี่ยนชื่อใหม่เลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ของ TOYOTA นะฮะ Hilux TRAVO เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อจากตัวที่เป็น 4 wheel drive หรือว่า 4x4 นะฮะเป็น 4Tech ทั้งหมดนะครับโอ้โหชื่อหล่อชื่อเท่มากๆและชื่อนี้จะเป็นชื่อที่สื่อสารไปทั่วโลกนะครับผลิตไทยประกอบไทยส่งขายทั่วโลก 4Tech นะครับมาดูตัวทางด้านของตัว 4Tech ก่อนนะฮะอันนี้คือตัวเบสิกธรรมดาธรรมดาก่อนนะครับตัว 4Tech 2.8 Premium เกียร์ธรรมดาราคาที่ 984,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น 4Tech ตัว 2.8 Premium เกียร์ออโต้นะครับขับเคลื่อน4ล้ออยู่ที่ 129,000 บาท และก็ตัวทางด้านของตัว 4 ประตูนะฮะตัว 4 ประตูจะมีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับก็เป็น Double Cab ตัว 4Tech 2.8 Premium เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 1,090,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะฮะอยากได้เกียร์ออโต้นะครับถ้าเกิดว่าเป็น 4Tech เนี่ยก็จะต้องมาเจอของตกแต่งพิเศษเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับก็คือเป็นรุ่นกลุ่มที่ 3 นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าทุกท่านฮะอ้าปากค้างรอได้เลยนะครับ TOYOTA จัดหนักจริงๆ TOYOTA Hilux TRAVO Overland นะฮะโอ้โหชื่อก็โหดขั้นสุดเป็น Overland ของตกแต่งนี่มาเพียบเลยนะครับทางด้านของ TOYOTA Hilux TRAVO นะครับตัวที่เป็น Overland นะครับเปิดตัวใหม่หลายตัวมากๆนะครับตัวนี้จะมีของตกแต่งพิเศษเพียบเลยเพื่อนสมัยครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของตกแต่งพิเศษนะฮะมาได้เลย Overland นะครับจัดหนักจัดเต็มแบ่งเอาไว้อยู่ 2 กลุ่มเพื่อนสมัยครับตัวขับเคลื่อน 2 ล้อกับตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับและขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้เดิมทีถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่มีของตกแต่งพิเศษแบบนี้ก็จะเรียกว่ารุ่น Rocco นะครับถ้าอยู่ในประเทศไทยเรานะครับแต่ตอนนี้ Rocco ไม่มีแล้วนะครับก็จะเป็นทางด้านของตัว Overland มาทำตลาดแทน Overland เนี่ยมีทั้งตัวที่ถูกกว่าเดิมนะครับแล้วก็ตัวที่แพงกว่าเดิมเพื่อนสมาชิกเลือกได้เลยนะครับถ้าชอบแบบรุ่นที่แบบราคาประหยัดหน่อยก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับราคาที่อยากได้ตัวโหดๆท็อปๆก็ไม่ถึงกับว่าแพงมากน่าสนใจมากๆนะครับ มาดูทางด้านของตัว Overland นะฮะเขามี 2 ตัวหลักๆนะครับเริ่มต้นจากที่ตัวขับเคลื่อน 2 ล้อก่อน ก็จะเป็นทางด้านของ Overland Preruner นะครับ 2.8 เกียร์ออโต้นะฮะตัวนี้อยู่ที่ 1,102,000 บาททุกท่าน 1,102,000 บาทโหราคาดีเหลือเชื่อเลยนะครับ เป็น Preruner 2.8 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยได้ของตกแต่งด้วย 1,100,000 บาท โอ้โห นี่ถือว่าถูกอันดับต้นๆเลยนะ ในกลุ่มกระบะบ้านเรานะครับนี่ขออนุญาตยกตัวอย่างหลายๆรุ่นมาเปรียบเทียบเลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นท็อปๆนะฮะ ตัวที่มีของตกแต่งให้นะครับ หลายๆยี่ห้อล้านกว่าบาทไกลๆนู่นเลยนะครับ แต่นี่ Toyota 1,100,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ถือว่าราคาดีและถูกกว่า Rocco ตัวเดิมนะครับมาดูทางด้านของตัวถัดมานะฮะ ก็จะเป็นในกลุ่มของด้านของตัวขับเคลื่อน2ล้อ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น Overland Plus Preruner 2.8 เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,176,000 บาท ราคาดีมากๆนะครับมาดูทางด้านของฝั่งขับเคลื่อน 4 ล้อบ้างนะครับ จะเป็น Overland 4Tech นะครับ 2.8 เกียร์ออโต้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,292,000 บาทนะครับ 1,292,000 บาท แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว Overland Plus นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 4Tech เหมือนกันนะครับ 2.8 เกียร์ออโต้ของตกแต่งแล้วก็มาแบบเต็มแม็กเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,366,000 บาทนะครับ โอ้โห นี่คือรถกลุ่มที่ 3 Overland ใส่ของจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วเข้าใจไหมครับ ราคาน่าเล่นแบบมากๆเลยนะครับแล้วก็มาดูกลุ่มสุดท้ายนะครับ กลุ่มนี้คนไทยภูมิใจได้เลยเข้าใจไหมครับ เป็นตัว BEV นะครับ หรือว่าตัวไฟฟ้า 100% ชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ ราคาถือว่าน่าสนใจมากๆแล้วก็มาดูตัวถัดมานะฮะ ก็จะเป็นทางด้านของตัว Travo E นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรถไฟฟ้า 100% ชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ จะมีผลิตที่ประเทศไทยเราเลยนะครับ ทุกท่านภูมิใจได้เลย ราคาจะอยู่ที่ 1,491,000 บาทนะฮะ 1,491,000 บาท ราคาดีเหลือเชื่อเลยนะครับ ทางด้านของ TOYOTA HILUX TRAVO E เนี่ยเขาจะมีสเปคแบบนี้เข้าใจไหมครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 59.2 กิโลวัตต์อาวนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าคู่เลยนะครับ 196 แรงม้า ชาร์จไฟ 125 กิโลวัตต์ วิ่งได้ไกลสูงสุด 315 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ บอดี้เป็นตัว body on frame นะครับ แล้วถือว่าเป็นคันแรกในประเทศไทย รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ที่ 715 กิโลนะครับเขาจะเน้นลูกค้าที่เป็นองค์กรทั่วไปนะครับ แล้วก็ลูกค้าทั่วไปนะครับ องค์กรก็จะหมายความว่านะฮะยกตัวอย่างอย่างเช่นบริษัทการเลสซิ่งอย่างนี้นะครับ หรือแม้แต่พวกหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ ที่แบบไม่ต้องบรรทุกอะไรมากมายนะครับ ไม่เกิน 700 กว่าโลสบายๆเลยนะครับ แต่ทางของภาคธุรกิจเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับโลจิสติกกับภาคธุรกิจเนี่ยจริงๆถ้าไม่บรรทุกเยอะนะฮะผมก็ยังมองว่าก็พอไปได้นะครับ 700 กว่ากิโลเมตร ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ แต่ว่าตัวนี้ราคาเปิดมาตัวเดียวนะครับ 1,491,000 บาทครับทุกท่าน 1,491,000 บาท รถชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันจากค่าย Toyota ซึ่งเขาชูความนะฮะ2จุดหลักๆเขาชูความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น body on frame นะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับอยู่ในเฟรมเลยนะครับ ก็จะมีการป้องกันอย่างดี และอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการบริการนะครับ ศูนย์บริการเนี่ยโอ้โห TOYOTA เยอะอยู่แล้ว แล้วก็การบริการเนี่ยช่างเนี่ยเทพว่าอย่างนั้นนะครับโอ้โหต้องบอกว่ามีอาการไหน TOYOTA ซ่อมได้อยู่แล้ว อะไรนี่บานเบอร์อยู่แล้วนะครับ นี่ถือว่าเป็นจุดเด่นของ BEV กระบะประเทศไทยเรานะครับเดี๋ยวผมไปลองขับคันจริงก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าแจ่มขนาดไหน แต่เรื่องของราคาตลาดไม่แตกให้มันรู้ไฟทุกท่านไปดูได้เลยนะครับ TOYOTA โชว์รูมใกล้บ้านสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ